สวัสดีครับ สวัสดีชาว Rookie Trader ทุกคนนะครับ วันนี้นะผมจะพาทุกคนมารู้จักกับแอปพลิเคชันนะครับ ชื่อว่า Myfxbook นะฮะ <coughs> แอปนี้เอาครับเอาไว้ใช้สำหรับการดูผลประกอบการเทรดของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยนะครับเทรดได้กำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่นะครับอ่าเราควรจะปรับปรุงตัวเองยังไงนะครับอ่ามันจะมีเก็บสถิติทุกอย่างที่เราเทรดนะครับ ไว้ในนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งมันสะดวกมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากพัฒนาการเทรดนะครับอ่าแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเอาพอร์ตเนี่ยนะครับไปโชว์เพื่อนๆหรือไปอวดว่าเราทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์นะนะครับ สามารถใช้ Myfxbook เนี่ยไปอวดกันได้แบบหรูๆเลยนะ ว่าไปนะครับ โอเค มารู้จักกันครับ ถ้าสำหรับเรานะ คนที่ยังไม่มีบัญชีกับ Myfxbook นะครับ ให้เรามาใส่อ่า <coughs> username อะไรต่างๆของเราข้อนี้ลงไปนะครับ แล้วก็กดอ่า sign me up เข้าไปเลยนะครับ ก็ใช้แค่อีเมลของเรานี่แหละนะครับตั้งชื่อของเราเข้าไปนะครับ ใช้อีเมลนะครับ แต่ของผมเนี่ยตอนนี้มีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่อีเมลของผมเข้าไปเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ กรอกเข้าไปตามนี้แล้วกด sign me up โอเคเดี๋ยวผมขอเข้าอีเมลของผมไว้นะครับ อ่า เข้าไปเลย โอเค เข้ามาแล้วนะครับ สู่หน้า Myfxbook ของเรานะครับ ในอ่า Myfxbook เนี่ยนะครับ มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่จะบอกเรานะครับ เช่นข่าวสารอะไรต่าง ๆ นะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ แต่อันนี้นะครับ เราจะมาสนใจเรื่องของสถิติการเทรดของเรานะครับ อ่า มันก็จะมีอยู่ที่ว่า Portfolio ของเรานะครับ อ่ะ มาดูของผมนะครับ <laughs> ไม่อยากจะโชว์เลยนะ เพราะว่าพอร์ตมันติดลบอยู่นะครับ อ่ะ เข้าไปดู ไม่เป็นไรนะครับ เป็นเพื่อเป็นการศึกษาสำหรับทุกคนแล้วกันเนาะ ก็พัฒนากันต่อไปนะครับ ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นค่าสถิติของพอร์ตผมนะครับ ก็ตอนนี้ติดลบอยู่ อ่า เก้าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ อ่า ดอดาวผมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า แต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูนะครับว่าผลกำไรหรือผลการเติบโตของพอร์ตผมยังไงนะครับ อ่า ตั้งแต่เปิดบัญชีมาเนี่ยนะครับ โอ้ ลบเยอะมากนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆแบบลบน้อยลงน้อยลงแล้วก็ค่อยกลับมาบวกขึ้นนะครับ อ่า อันนี้เป็นผลจากการศึกษาแล้วก็การปรับปรุงพัฒนาระบบการเทรดของเรานะครับ ให้มันดีขึ้นนั่นเองนะ โอเคนะครับ อันนี้มาดูดีกว่าว่าเราจะ add บัญชีเข้าไปยังไงนะครับ ก็มีหลายอย่างนะสถิติหลายๆอย่างนะนะครับ โอเคเข้ามาดูให้เรามานะครับ ตรงที่ Portfolio นะครับ Add Account หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้กดไปที่คำว่า Add Account อีกทีหนึ่งอ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกเราเลือกแพลตฟอร์มที่เราใช้นะครับสำหรับของผมนะครับ หรือคนที่ใช้ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยนะครับ ให้เอามาใช้ตรงนี้เลยนะครับ Auto Update นะครับสำหรับคนที่ใช้ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ใช้อันนี้ก่อนได้นะครับ แต่อาจจะยังไม่ค่อยเสถียรเนาะนะครับ มีหลายแบบนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ แต่ผมขอแนะนำแบบนี้นะ แบบ Auto Update ไปเลย <coughs> คลิกเข้าไปครับ รอสักครู่นะครับ มันจะพาเราไปสู่หน้า กรอกรายละเอียดของบัญชีเรา อ๋ออ่ะโอเคมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใส่ account name ของเรานะครับ ซึ่งผมจะใส่ rookie trader แล้วกันเนาะอ่าเรียบร้อยครับ rookie trader หลังจากนั้นให้เราเลือกโบรกเกอร์ที่เราใช้งานนะครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับ มีเยอะแยะเลย แต่ของผมเนี่ยผมใช้ XM นะครับ XM เนี่ยมีข้อดีหลายอย่างนะครับ ผมได้เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ว่าข้อดีของ XM เนี่ยคือยังไงนะ มีแจกโบนัสฟรีให้เราด้วยนะครับ สามารถใช้โบนัสมาเทรดแล้วก็ถอนไปได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องฝาก โอเค ต่อไปมาดูเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้นะครับ อ่าผมจะอ่าขอยกตัวอย่างเป็นพอร์ตนี้แล้วกันนะ พอร์ตนี้มันเคยล้างพอร์ตไปแล้วนะครับ <laughs> เอามาโชว์เลยนะ โอเคเรียวสามสิบสามนะครับนะครับ ดูตรงนี้นะครับนะว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์อะไร เรียวสามสิบสามผมก็อ่าสามารถพิมพ์ค้นหาไปที่สามสิบสามได้เลยนะครับอ่าเจอแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ account number นะครับ ก็มาดูนะ account number ของผมอะไรนะครับ สี่ สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น invest password นะครับ อ่า หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ว่า อ่า ของเรา invest password คืออะไรนะครับ ให้เราเข้ามานะครับที่ตรงนี้ไปคำว่า true นะครับ option นะครับ แล้วหลังจากนั้นไปเราที่ไปที่ change นะครับ กรอกรหัสของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้มาเปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้ผมกรอกรายละเอียดของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นะครับ ให้เรานะครับกรอกรหัส password รหัสล็อกอินเข้า เอ็ม ที โฟร์ ของเรานี่แหละตรงนี้นะครับ แล้วให้เรามาคลิกตรงที่ว่า change invest pass อ่า investor password เนี่ยนะครับนะที่มีวงเล็บ read only read only นะครับ ให้เรากรอกเข้าไปนะครับ อ่าเขาให้ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่อักษรนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัวพิมพ์เล็กหนึ่งตัว แล้วก็เป็นตัวเลขนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ อ่า ไม่ได้นะครับ น่าจะมีอะไรผิดปกติสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นผมใส่ password ผิดนะครับ เดี๋ยวขอแก้ไขอีกนิดนึง อ่ะ โอเค มาลองดูครับ โอเค ยังไม่ได้ เดี๋ยวขอแก้ไขตรงข้างล่างต่อนะ อ่า โอเค ผมแก้ไขแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ อ่า โอเค ที่ผมแก้ไขเมื่อกี้นะครับ ผมใช้ตัวอักษร อ่า เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ อ่า แป้นพิมพ์ของผมตัวตัว shift นะครับ ตัวที่ทำให้เป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยของผมมันเสียนะครับ มันก็เลยทำไม่ได้ โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยน อ่า invest password เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เปลี่ยนได้ไม่ได้ให้เรามาดูตรงคำว่า อ่า journal เนี่ยครับ มันจะบอกว่าเราเปลี่ยนแล้วอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ เนาะ success เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ อันนี้แอ invest password change นะครับ มา โอเค แสดงว่าเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ให้เรามากรอกตรงนี้เลยนะครับ invest password ของเราก็กรอกเข้าไปนะอ่าโอเคนะครับ invest password ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมสมมุติเอานะ ก็รหัสนี้นะครับ สามารถโชว์ได้นะ เพราะว่าคนที่เข้ารหัสนี้เนี่ยนะครับ ไม่สามารถเข้าเทรดได้นะครับ แต่สามารถเข้ามาดูอ่าผลการเทรดของเราได้นั่นเองนะครับ แล้วก็กด create ไปเลยนะครับ <coughs> รอสักครู่นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ มันบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราอ่าผูกบัญชีกับอ่า Myfxbook เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ให้เรามาดู อ่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอ refresh หนึ่งรอบครับ <coughs> อ่าโอเคเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้มาแล้วนะครับ Rookie Trader นะครับ ขึ้น Active เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาดู มาดู อ่า เข้าไปครับ เข้าไปดูเลย พอร์ตนี้ล้างพอร์ตไปเรียบร้อยแล้วนะ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นผลการเทรดแล้วก็ผลกำไรของเราออกมานะครับ ก็โอ้โห จะเห็นว่าแบบเร็วระยำมากนะพอร์ตนี้นะ ก็มันจะบอกนะครับว่าผลการเทรดของเราเป็นยังไงนะครับ อ่า ติดลบไปเท่าไหร่ เงินฝากเท่าไหร่นะครับ อ่า ถอนไปเท่าไหร่เนาะ นะครับ อ่า เป็นอย่างนี้นะ อันนี้ผมขาดทุนนะครับ ถอนไปแค่นี้เนาะ ฝากนะครับ อ่า ก็ถือว่าขาดทุนนะครับ พอร์ตนี้ถือว่าขาดทุนไป อ่า ล้างพอร์ตนั่นเองนะครับ ก็ผมก็เปลี่ยนพอร์ตนะครับ ก็เราสามารถมาใช้บริการได้นะครับ มาดูว่า เอของเราเนี่ยผิดพลาดอะไรตรงไหนนะครับ อ่า มาดูข้อมูลต่างๆแถวนี้ได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ การกระจายตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เรียนทางสถิติเนี่ย ก็เข้ามาดูได้นะ โอเคนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่า เอของผมเนี่ยมันขาดทุนยังไงเดือนไหนนะครับ อ่า เดือนนี้ขาดทุนหนักเกินเพราะอะไรนะครับ จริงๆของผมเนี่ยก็คือเพราะผมใส่หลอตหนักเกินนะครับทำให้มันขาดทุนนั่นเองเนาะ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็เข้าถามในเพจได้นะครับ ในใต้คลิปต่างๆได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ